Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ V Cross สีใหม่ แล้วก็มีปรับเปลี่ยนกระจังหน้าปรับเปลี่ยนเล็กน้อย สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้กันมากันแบบ ดีแม็ก เลยสำหรับเจ้าตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะครับ หรือว่า Model Year ยี่สิบสอง มีการ Minor Change แล้วปรับเปลี่ยนเล็กน้อย วันนี้ผมมาอยู่ข้างๆเจ้ารถ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ V Cross ตัวเกรด M นะครับ ก็คือตัวรุ่นท็อปสุดเลยสำหรับราคาที่ปรับเปลี่ยนใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ สีใหม่ แล้วก็มีปรับเปลี่ยนกระจังหน้าปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเขาเรียกว่าเป็นแบบ double ก็คือเป็นเขี้ยวสองชั้น แต่ว่าปรับเปลี่ยนขนาดปรับเปลี่ยนสีนะครับสำหรับเจ้าตัว V Cross ก็จะเป็นออกสีเทาและด้านล่างตรงนี้มันจะเป็นแบบสองชั้นนะครับเรามาดูใกล้ๆ ด้านบนมันจะเป็นสีเทา ด้านล่างมันจะเป็นสีแบบ black chrome นะครับ เงาเงา มีเป็นเขี้ยวสองชั้น ถ้าเอาจริงๆก็คล้ายๆกับตัวกระจังหน้าของเจ้า มิวเอ็กซ์ โฉม Onyx นะครับ หรือ The Onyx แล้วก็เปลี่ยนตรงแผงกระจังหน้าจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นรังผึ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขีดเส้นกว้างๆ ด้านในตรงนี้นะครับ มีการเล่นแบบเล่นลายหน้าด้านในถ้าเราดูจะเป็นลาย Kevlar นะครับ ด้านในของเจ้าตัวกระจังหน้า มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังหน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุดเหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะอยู่ที่ตามมุม แล้วก็สำหรับเจ้าตัว V-Cross M อย่างที่เรารู้กันมันจะมีเป็นชุดแต่งสำหรับสายลุย ก็จะมีเป็นตัว front bumper นะครับ ก็เป็นสีเทาเหมือนกัน ปรับเปลี่ยนสีใหม่นะครับ พวกนี้ก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนสีใหม่ ตัวไมเนอร์ตัวนี้เท่าที่ดูนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเยอะมาก แต่ว่าหน้าตาดูหล่อเหลาขึ้นเอาการนะครับ ไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าเดิม เป็นแบบ Bi แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับเส้นตัว Daylight มีไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกอยู่ที่ด้านใต้กระจังหน้าเป็นสองดวงแยก เป็นแนวตั้งเหมือนเดิมสำหรับรุ่น Highlander นะครับ เป็นแนวตั้ง สำหรับสีใหม่ที่เอามาดูเนี้ย มันจะเป็นสีเทาใหม่นะครับ เป็นสีแบบเขาเรียกว่าตอนนี้ก็คือตามสมัยนิยมแหละ ตอนนี้สีเทาโอเพคนะครับ เป็นสีเขาเรียกว่าสีเทาใส่นม อันนี้สำหรับสีเทานี้จะมาทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นตัว ดีแม็ก มีครบตั้งแต่ตัวรุ่น Spark ตอนเดียวมีสีนี้มาให้ด้วยสำหรับ V-Cross M ก็จะมีคิ้วซุ้มล้อมาพร้อมกับล้อลายใหม่นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ล้อจะเป็นสีออกด้านนะครับ สีไม่เทาก็ดำเนี่ยนะครับ เป็นสีออกด้านๆ ปรับเปลี่ยนก้านใหม่ ดูแข็งแรงดุดันขึ้น ฝาปิดตรงนี้ก็เป็นสีตัดขอบแดง เรามาดูสำหรับ V-Cross V-Cross ก็เป็นชุดแต่งเหมือนเดิมนะครับ มีราวหลังคาเพิ่มเติมมาให้ มือเปิดก็เป็นสีเทา เดี๋ยวดูรอบๆคันกันนะครับ สเปคเครื่องยนต์สเปคอะไรพวกนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ มีตัว sport bar สำหรับเจ้าตัว V-Cross ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีระบบ Diff Lock เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดท็อปสุดเลย สีใหม่ด้วยอ่าอย่างเซ็นเซอร์ด้านหลังก็เป็น สี่ จุดเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูด้านใน ด้านในสวยมากครับ ตัวนี้มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เรามาดูด้านในได้เลย ด้านในมีการเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนสีได้การเดินเส้นใหม่นิดหน่อยนะครับ ส่วนของแผงประตูด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ เส้นตรงกรอบตรงนี้จะเป็นสีออกน้ำตาล ตัวแผงประตูแผงสวิตช์ก็จะเป็นสี piano black สีดำดำเงา แต่เบาะจะเป็นเบาะใหม่นะครับ เบาะจะเหมือนเจ้าตัว มิวเอ็กซ์ เลย จะเป็นเบาะหนัง หนังสังเคราะห์แบบ Coolmax นะครับ เดี๋ยวมาดูสัญลักษณ์กันได้ หนังสังเคราะห์แบบ Coolmax ก็คือคุณสมบัติเขาก็คือจะระบายความร้อนได้เร็วนะครับ แล้วก็การเย็บใหม่เป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยหรูหรามาก เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสำหรับคนนั่งนะครับสำหรับคนขับ ออปชั่นอื่นๆ เหมือนเดิม ปรับเปลี่ยนเรื่องการตกแต่งภายในนะครับ จอ display ขนาด เก้า นิ้ว มีปุ่ม Push Start เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลัง ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติอะไรพวกนี้ แล้วก็กระจกบานหน้าเป็น ไอ อาร์ Cut ก็คือการรังสี ยู วี จากเดิมๆก่อนติดฟิล์มอยู่แล้ว สเปคคร่าวๆสวยนะครับ สีใหม่ อยากให้มีในรุ่น มิว เอ็กซ์ ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกัน เบาะด้านหลังนะครับ จะเป็นเหมือนกัน ทำใหม่ลายใหม่ เย็บมาสวยเลยนะครับ ดูนั่งน่าจะนั่งนิ่มสบายอยู่ เย็บการเดินได้ มีแอร์ตอนสองนะครับสำหรับเจ้าตัว V-Cross M ใช้งานสบายๆ ภายในจะตัดพวกเพดงเพดานพวกนี้จะเป็นสีดำหมดนะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นมือจับช่วยขึ้นของตอนสองทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อเนกประสงค์คุ้มค่าน่าใช้มากครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ วันนี้พามาให้ดูเป็นแบบว่าน้ำจิ้มก่อน รีบทำให้ดูก่อนใครยังไม่ได้แกะรถเพิ่งลงกันมาเลย เดี๋ยวยังไงเปิดตัวอีกทีจะรีวิวรุ่นอื่นๆทยอยทยอยทำให้นะครับ วันนี้อิดไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ